คำถามต่อมาครับ พอลิตินทานได้กับทุกมะเร็งไหม คำถามนี้มันจะเพาะมะเร็งเต้านมมะเร็งตับมะเร็งปอดอะไรหรือเปล่า <laughs> คำถามนี้ดีมากคืออย่างนี้ในตัวโพลิตินเนี่ยอย่างแรกเลยอย่างที่เราเข้าใจมันไม่ใช่ไปยารักษามะเร็งนะย้ำเสมอนะคำนี้แต่มันคือสารอาหารที่ไปฟื้นฟูให้ร่างกายคนที่อาจจะเป็นโรคของความเสื่อมหรือคนที่ไม่ป่วยเลยแหละเพราะทุกคนมันเสื่อมอยู่แล้วให้ชะลอการเสื่อมลงไปนะครับช่วยให้เซลล์คือคิดง่ายๆถ้าเซลล์ได้รับสารอาหารที่เหมาะสมในระบบต่างๆทำงานได้ดีร่างกายก็พร้อมที่จะต่อสู้โรคร้ายร่างกายเราสามารถสร้างเซลล์ที่ไปกินพวกเซลล์มะเร็งได้อยู่แล้วนะฮะไม่ว่าพวก NK เซลล์อะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะครับคราวนี้แต่มันจะเกิดขึ้นได้ยังไงอะถามหน่อยว่าถ้าเซลล์เราเนี่ยมันไม่สมบูรณ์มันได้สารอาหารที่ไม่ครบอะครับ คนที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งมะเร็งมันอยู่ในตัวคนเรารับอนุมูลอิสระตลอดเวลาเรารับสารต่างๆเข้ามามลภาวะต่างๆปัจจัยความเครียดมันเกิดขึ้นตลอดเวลาแต่ทำไมคนถึงไม่เป็นมะเร็งอะ คนที่ไม่เป็นกับคนเป็นคนบางคนเป็นบางคนไม่เป็นเพราะคนเหล่านั้นเขามีร่างกายสามารถไปกำจัดไม่ให้เซลล์ร้ายมันเติบโตได้ก็เหมือนกันครับโปรตีนเข้าไปก็ไปทำหน้าที่เพื่อไปเติมเต็มสารอาหารให้กับร่างกายปั๊บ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 เซลล์เราได้กินปุ๊บแข็งแรงเป็นไงเขาก็สู้กับโรคร้ายด้านเองถ้าคิดง่ายๆระบบทุกอย่างคือมันเป็นเหมือนการเขาเรียกว่าการปรับสมดุลร่างกายแล้วกันในระบบร่างกายทุกระบบสมบูรณ์แข็งแรงคิดว่าโรคภัยจะอยู่กับเราได้ไหมครับแปลว่ามะเร็งไหนๆกินไปได้เลยทุกมะเร็งฮะคนไม่เป็นมะเร็งควรยิ่งกินก่อนที่จะเป็นโอเคไหมฮะป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะกินสักกระปุกสองกระปุกกินไปเถอะนะครับนี่คือโอกาสในการไม่ให้เราต้องไปเจอนะจุดตรงนั้นป้องกันดีกว่ารักษาค่าดูแลคนที่ป้องกันประหยัดกว่าการไปรักษา ถ้าเป็นมะเร็งบางคนหมดบ้านหมดรถกันเลยนะมีเป็นล้านๆก็หมดนะครับ <laughs> เห็นมาเยอะแล้วนะรู้แล้วนะว่าเราควรจะป้องกันยังไงนะครับ